เช้านี้แดดดีค่ะทุกคน ตอนนี้ 10 โมงเช้าค่ะ ที่ห้องเล็ก วิวจากห้องนอนเล็กนะคะ ดูที่สวย แดดดี อาจเป็นแดดสุดท้ายก็ได้ อีกหน่อยหิมะก็มา ดูค่ะ แดดดีมากๆ เลย กี่องศาเนาะข้างนอกไม่ได้ดูเลย อันนี้จากห้องนอนเล็กค่ะ กำลังจะไปทานอาหารเช้า รับวิตามินดี สามีนางมาปักให้ญาติ เพราะเขาย้ายมาอยู่ปีแรกค่ะ ย้ายมาอยู่บ้านฤดูร้อนปีแรก มาดูว่าเขาจะรอดไหม เพราะปกติบ้านที่เราสร้างเป็นฤดูร้อนค่ะ ไม่ได้เป็นฤดูหนาว ทางเข้าค่ะ เขาจะต้องตักหิมะทุกเช้าช่วงฤดูหนาว มาดูว่าเขาจะรอดไหม ส่วนเราปิดนะคะ บ้านของเราปิดเพราะไม่เคยมาอยู่ในช่วงฤดูหนาว ลุ้นว่าเขาอยู่ได้ไหม ฟืนใกล้จะหมดแล้วค่ะ
Det här är ett ljud som blir allt ovanligare i Norrbotten som tappat
ที่นี่เขานิยมฟังวิทยุนะคะ
Och de mjölkbönder som finns kvar menar att läge
Jag ser det som fullständigt nödvändigt i hela landet. Allt för att vi ska få mer svensk mat på våra tallrikar. Liksom det nationella stödet till
แดดดีจริงๆ วันนี้ท้องฟ้าแบบโปร่งมาก
Stöden är att kompensera för de naturliga nackdelar jordbruket har.
ก็จะมีทางโน้นที่มีเมฆหน่อย
Reporter här Fredrik Hägglund.
แดดดีค่ะวันนี้ ก็เลยอาบน้ำให้ลูกรักซะหน่อย เดี๋ยวไปในเมืองค่อยไปล้างแบบสะอาดหน่อย อะไรกันเนี่ย ควันไปหาญาติหมดแล้ว <laughs> สามีนางพยายามจะเผาให้มันหมด ดูอากาศดีไหมคะทุกคน ควันไปหาญาติ ลมช่วยพัดไปทางอื่นหน่อย สงสารญาติเขา แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไร แต่เราก็เกรงใจเขาเนาะ
Så att det var ju en klasskillnad på det sättet. Och det enda sättet att komma
ประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ เขาก็ยังฟังวิทยุอยู่นะคะ
För de människorna gick till detta
เขาชอบทุกบ้านเขาจะมีวิทยุ
Att de fick ett helt annat egenvärde och självkänsla.
เพราะประเทศนี้เขา
Själv minns Eva
ปลูกฝังว่าประชาชนต้องอยู่แบบพอเพียง
Men alla uppskattade inte hennes arbete.
Många tyckte säkert
แต่ละประเทศเขาก็จะมี
Männen också. Men det fanns män som tyckte att
คำขวัญการอาศัยอยู่ของแต่ละประเทศเขา
Kvinnorna i fred och de var hemma och skötte sitt.
แต่ประเทศเรา
Jag fick några samtal under åren.
อยู่แบบพอเพียงหรือเปล่าไม่รู้
På något sätt så det var
เห็นมีหรูหรา โอ้อวดความรวย
I Borlänge
อวดจนซวยก็มี
bjudit in till stora kultur.